ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับ คืนเงินชราภาพผู้ประกันตนก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปี ใกล้เป็นความจริงแล้วครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับผู้ประกันตนอีกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นางเทียนรัตน์ โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง เปิดเผยถึงกรณีที่นายจองชัย สสจังหวัดชลบุรีเขตสอง พรรคพลังประชารัฐ ขอให้มีพิจารณาการนำเงินสมทบของผู้ประกันตนมาใช้ก่อนในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า โดยให้คำนึงถึงสถานะความมั่นคงของกองทุน ว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกลาโหม กระทรวงแรงงาน ภายใต้กำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้มีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ในช่วงนี้ครับ นางเทียนรัตน์ได้กล่าวว่าจากกรณีที่นายจองชัยวงศ์สายทอง สสจังหวัดชลบุรีเขตสอง พรรคพลังประชารัฐ ออกมาให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการนำเงินสมทบของผู้ประกันตนมาใช้ก่อน ในช่วงการระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า โดยให้คำนึงถึงสถานะความมั่นคงของกองทุน ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้ข้อเสนอแนะ และยังให้ความสำคัญที่เล็งเห็นถึงอนาคตของกองทุนประกันสังคม นางเทียนรัตน์กล่าวว่ากรณีการนำเงินสมทบของผู้ประกันตนในอนาคตมาใช้ก่อนนั้น ในเรื่องนี้ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีแนวคิดก่อนจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และเมื่อเข้ารับตำแหน่งแล้ว ก็ได้ตอบรับข้อเสนอแนะจากกลุ่มต่างๆ โดยมีการประชุมหารือ เพื่อพูดคุย รายงานความคืบหน้า รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยได้พยายามหาช่องทางต่างๆ ให้ข้อเสนอดังกล่าวเป็นประโยชน์ให้เร็วที่สุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตน โดยให้นำเข้าพิจารณาในคณะกรรมการประกันสังคมหลายครั้ง ตลอดจนให้สำนักงานประกันสังคม หารือคณะกรรมการกฤษฎี และประสานงานกับกระทรวงการคลังครับ จนในที่สุดข้อบัญญัติในกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมที่กำหนดไว้อย่างรัดกุม ให้ใช้เงินประกันสังคมชราภาพในยามที่เกษียณแล้วเท่านั้น คืออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และไม่ได้อยู่ในสถานภาพการเป็นลูกจ้าง ดังนั้นจึงต้องแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคม ซึ่งสำนักงานประกันสังคมได้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขกฎหมายตามขั้นตอน โฆษกกระทรวงแรงงานได้กล่าวครับ นางเทียนรัตน์ได้กล่าวต่อว่า ความคืบหน้าการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคมนั้น ขณะนี้ได้ผ่านการสอบถามความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนแล้ว และได้ยกร่างปรับปรุงกฎหมายในส่วนประเด็นดังกล่าวเรียบร้อย ทั้งนี้ภายในสัปดาห์หน้าจะสามารถนำเข้าคณะกรรมการร่างกฎหมายกระทรวงแรงงาน เพื่อพิจารณาตรวจสอบร่างกฎหมาย จากนั้นเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาก่อนนำเข้าสู่พิจารณาแก้ไขต่อไปครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านที่กำลังเดือดร้อนในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ขอให้ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินำเงินชราภาพของผู้ประกันตนมาใช้ก่อน ห้าสิบห้า ปีในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า นี้ด้วยนะครับ